สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมา
เมื่อช้างชนช้างบรรดาประเทศแบบหญ้าแพรกแบบเราเนี่ยนะคะ ก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน ที่พูดแบบนี้ก็คือศึกของการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่มันไม่ใช่เฉพาะแค่สองประเทศนี้เท่านั้น ช้างชนช้างในที่นี้ก็ยังมีมหาอำนาจอย่างอเมริกากับรัสเซียด้วยที่เป็นประเด็นในรายวันทำให้ราคาพลังงานมันก็ได้รับผลกระทบ
อื ม คือเราจะบอกว่ารัสเซียกับยูเครนนี่เป็นช้างชนช้างนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไงคะ
เอออันนี้ไม่ใช่แน่นอนละนะแต่คราวนี้ว่าไอ้ที่มันเป็นมาตรการตอบโต้ของทาง
อืม
ฟากที่เห็นว่ารัสเซียทำไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ในการส่งทหารเข้าไปในยูเครนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่าจะมีปูมหลังทางประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมายังไงก็ตามทีเนี่ย คือมาตรการที่ทาง ทางทางสหรัฐอเมริกาเป็นตัวนำ แล้วก็พยายามกดดันสมาชิกในสหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆทั้งด้านการทูตทั้งด้านการทหารแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
คือมันเป็นการปิดล้อม รัสเซียทำให้เกิดความเสียหายในทางเศรษฐกิจในวงกว้าง อย่างความพยายามล่าสุดที่รัสเซียโทษที่สหรัฐอเมริกา คือจะไม่นำเข้าน้ำมันดิบ
ค่ะ
จากรัสเซียเนี่ยที่จริงมันในแง่ของ ในแง่ของปริมาณเอ่ยในแง่ของการค้าขายกันเอ่ยเนี่ยมันน้อยมาก เท่าที่ทราบเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย
คือ
นอกจากส่งออกน้ำมันดิบ ก็มีนำเข้าน้ำมันดิบอันนี้มันแล้วแต่นะผู้ค้าเขาก็แล้วแต่นะมันประเทศใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่วันหนึ่งก็ประมาณสักสองแสนบาร์เรล
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็อันหนึ่งซึ่งที่จริงประเทศอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบที่สหรัฐเป็น
อืม
สหรัฐเนี่ยถือว่าเป็น net นะ net net export
เขาเป็นผู้ผลิต ค่ะ
นะ net export แต่ว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยก็มีทั้ง net import อย่างเราเนี่ยถือว่าเป็น net import คือนำเข้าสุทธิ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบมันก็ต่างกันประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็ไปอย่างหนึ่ง
อืม
ประเทศที่ผลิตด้วยแล้วก็ส่งออกด้วย ก็ไปแบบหนึ่งประเทศที่ผลิตด้วยอย่างเราก็มีแต่ว่าไอ้ที่เราผลิตเนี่ยไม่เพียงพอนะมันก็ไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือไอ้ไอ้ไอ้มาตรการทางด้านเศรษฐกิจที่คว่ำบาตรรัสเซียเนี่ย มันส่งผลกระทบ ในตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นทำให้รัสเซียมีปัญหาในทุกๆด้านทั้งด้านการเงินทั้งด้านเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกอะไร แต่เมื่อ คือต้องเข้าใจว่าห่วงโซ่ ของการผลิต แล้วก็การบริโภคสินค้าและบริการในยุคสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกันไปหมด
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กระทบในหลาย category กระทบในหลายอย่าง และโดดเด่นที่สุดถ้ากระทบ ในแง่ของ ราคาเชื้อราคาพลังงาน
พลังงาน
มันไม่ใช่เฉพาะน้ำมันดิบนะ
ค่ะ
เราต้องพูดในวงกว้างอย่างน้อยๆเช่น น้ำมันดิบเอ่ย ก๊าซธรรมชาติเอ่ย
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะ ซอยย่อยแยกไปอีก เป็นก๊าซธรรมชาติเหลวนะแล้วก็ยังมีที่เป็นเอาไปเอาไปแยกเป็น แอล พี จี ซึ่งใช้งานอีกแบบหนึ่งอะไรพวกนี้
ค่ะ
บางอันก็เป็นเรื่องของไปป้อนต่อ เป็นเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้าเป็นเชื้อเพลิงสำหรับอุตสาหกรรม คือบนความเชื่อมโยงแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมพูดคุณคุณผู้ชมก็อาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงหลังทำไมเราเน้นเรื่องประเด็นนี้นะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือว่า เราก็เข้าใจว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่มันสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมเนี่ย ก็คือราคาน้ำมันหน้าสถานีบริการเนี่ย มันปรับขึ้น
ค่ะ
นะแต่เราก็เห็นอยู่ว่าการปรับขึ้นเนี่ยมันเป็นการปรับขึ้นเฉพาะรายการที่รัฐบาลไม่ได้ตรึงราคา
ค่ะ
คือปรับเฉพาะเบนซิน
เมื่อวานนี้ตกใจเลยขึ้นมาต้องบาทหนึ่งค่ะ
เอ
ในก่ลุ่มเบนซิน
อก่อนหน้านี้วันก่อนหกสิบตังค์สองวันนี้สิริรวมละบาทหกสิบ
ค่ะ
นะตอนนี้ราคาน้ำมันเบนซินเนี่ย ขี้หมูขี้หมาก็เกือบเกือบสี่สิบบาทแล้วสำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เอ่อ วันนี้อ่ะอันนี้พูดถึง
วันนี้เขามีการประชุมกัน ก็คือภาครัฐเองก็พยายามที่จะหาวิธียังไงก็ตามแต่ที่ช่วยเหลือประชาชนให้มากที่สุด เขาก็มีการประชุมกันนะคะอาจารย์
คือคณะกรรมการที่ประชุมเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่สำคัญมาก
ค่ะ
คือเราเรียกว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราเท่าที่เท่าที่นายกรัฐมนตรีท่าน
ท่านเป็นประธานในการประชุม
แถลงให้ฟังสั้นๆเนี่ยบอกว่ามีอยู่ หกเจ็ด เรื่องที่เข้าที่ประชุมนะแต่ในหลักการขณะนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเราดู ถ้าเราดูการประเมิน
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ย รัฐบาลเนี่ยประเมินสถานการณ์เรื่องเอาเรื่องราคาน้ำมันดิบเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบที่ทำเป็น scenario ไว้เนี่ย สาม scenario scenario ที่หนึ่งคือ ผมไม่อยากใช้คำว่าฉากทัศน์นะเออมันฟังแล้วมันเหมือน
<laughs> เป็นกรณีกรณีไปแล้วกัน
นึก เออนึกถึงนึกถึงไม้ฉากอะไรเงี้ยนะเออมันนะ
อ่า กรณีแรกคืออะไรคะ
เออกรณีแรกเนี่ยตั้งสมมติฐานว่าราคาน้ำมันดิบ เขาถ้าของเราเราใช้น้ำมันดิบดูไบเนี่ย
ค่ะ
ก็จะตั้งเป็นสมมติฐานว่า ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ อ่าตั้งที่
จะต้อง อ่ะอันนี้คือ
ร้อยสามสิบก่อนกรณีแรกนะคะ
เออ มันก็จะโยงไปสู่น้ำมันสุกว่ามันจะเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ
นะคราวนี้เนี่ยเอาอย่าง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 ตอนนี้เนี่ย
มันยึดโยงกัน ค่ะ
เอ่อตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะ ราคาน้ำมันราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ย
ค่ะ
นะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญต่อ ต่อบาร์เรล
บาร์เรล
คราวนี้พอมันแปลงกลับมาเป็นราคาน้ำมันสุก ราคาน้ำมันสุกเป็นเบนซินออกเทนเก้าสิบห้าเนี่ย นะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
ถ้าเป็นดีเซลหมุนเร็วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญ
โอ้โฮ
ต่อบาร์เรล
พุ่งไปขนาดนั้นแล้วล่ะ
อ่ะอันอันนี้คือเราจะได้เทียบเคียงว่าบนสมมุติฐานว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปโทษราคาน้ำมันดิบหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญเนี่ย ราคาน้ำมันน้ำมันสุกเนี่ยมันประมาณไหน
ค่ะ
scenario ที่สองที่รัฐบาลทำเอาไว้ คือมองว่าราคาน้ำมันดิบยังขึ้นต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ
อันนี้คือคราวนี้ถ้าเกิดหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลคุณก็ต้องมาผูกต่อละ
ค่ะ
ว่ายังขณะนี้หลักคิดง่ายๆน้ำมันดิบขึ้นมาหนึ่งเหรียญ
ค่ะ
จะทำให้น้ำมันสุก
เท่าไร
จะต้องปรับ ขึ้นมาลิตรละยี่สิบห้าสตางค์
อา
เอาเอาอันนี้เป็นหลักก่อนบนบนบนพื้นฐานบนพื้นฐานค่าเงินดอลลาร์บาทเป็นอย่างนี้เนี่ย
เวลาคำนวณ คำนวณแบบนี้ ค่ะ
นะถ้าคำนวณกันง่ายๆเบ็ดเสร็จทันทีเนี่ย
ค่ะ
เหรียญละยี่สิบห้าสตางค์ต่อลิตร
ค่ะ
อ่าคุณก็คำนวณดูแล้วกันสมมุติว่าตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญก็คือห้าบาทโอเคไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งเป็น scenario ที่สามเนี่ยซึ่งอันนี้คือ worst case
ค่ะ
นะยังไม่เคยเจอนะราคาน้ำมันสำเร็จรูปไอ้โทษราคาน้ำมันดิบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย
ค่ะ
ไอ้โทษหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเคยเห็นแวบๆ
ร้อยแปดสิบ อืม
แต่ไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น
ค่ะ
นะคุณนุ่นครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนที่จะมีการที่โอเปกเขาเขาเอ่อเขาอะไรล่ะรวมตัวกันแล้วก็กำหนดราคาใหม่ก่อนหน้านั้นน่ะ ราคาน้ำมันดิบอะ บาร์เรลละสองเหรียญนะ
แค่นั้นเอง โอ้โฮ แล้วตอนนี้มันมาถึงขนาดนี้ มันทะยานมาถึงขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อ่ะไม่รู้อะไม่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 รู้อะเนี่ยที่เราให้ฟังว่าสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนมันแล้วหลังจากนั้นมันก็มีการมีการเออเขาเขาเขาอะไรล่ะเขาหยุดส่งอะไรต่ออะไรพวกนั้นอะตอนนั้นโอเปกมีบทบาทมากปีสองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดอะไรเนี่ยแต่นี่มันนานมากแล้วนะ
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบปีแล้วเนี่ยนะแต่นี่ประเด็นก็คือว่า ใน scenario แต่ละ scenario เนี่ยนะสมมุติถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปห้าสิบเหรียญ จาก ห้าสิบเหรียญ
อืม
ห้าสิบเหรียญก็ สิบกว่าบาทอะ
ค่ะ
น้ำมันน้ำมันสำเร็จรูปต้องขึ้นประมาณลิตรละประมาณสิบบาทเอาไว้ตัวเลขง่ายๆแล้วกันที่จริงมันประมาณสิบสองบาท
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่บนขณะนี้ราคาน้ำมันเบนซินลิตรละเอาตัวเลขกลมๆก็คือสี่สิบ
สี่สิบ
ถ้าขยับไปเป็นสี่สิบห้า ขยับไปเป็น ห้าสิบ
ค่ะ
สำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ย ผมว่าสู้ไม่ไหว ผมคิดว่าสู้ไม่ไหว
อืม ค่ะ
นะ อ่ะคราวนี้ถ้าถ้าถ้ารัฐบาลมองอย่างนี้อันนี้จะเฉพาะมองอันนี้มองเฉพาะการประเมินนะ
คือรัฐบาลเนี่ย ค่ะ
ประเมินว่าแนวโน้มราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมันจะเป็นเท่าไหร่เป็นกรณีหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญต่อบาร์เรลเป็นกรณีหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเป็นกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลแล้วก็จะมาต้องอันนี้เฉพาะน้ำมันที่จริงมันยังมีเรื่องอื่นอีกที่ผมเข้าใจว่าที่มีการประชุมเนี่ย
ค่ะ
เรื่องที่พูดกันแต่ว่าไม่ได้ชัดเจน คือเรื่องปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยเคมีซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นไปเยอะมาก
เราก็พึ่งพาการนำเข้าจากรัสเซียด้วย
แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบที่เป็นอาหารสัตว์ในส่วนของปศุสัตว์
ค่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะที่จะต้องดู
งั้นเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยไล่เลียงให้ฟังแล้วกันเนี่ยนะคะว่าอ่าในเมื่อรัฐบาลเนี่ยมองไว้สามกรณีมากที่สุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญแต่บางท่านเขามีการประเมินว่า
สองร้อย
มันอาจจะถึงสองร้อยเหรียญก็ได้จะเป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันศุกร์ที่จะถึงนี้ค่ะรายการฟังหูไว้หูของเรายังมีช่วงของถามมาต่อไปที่เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านส่งคำถามเข้ามาเพื่อถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้นะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามที่ขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้นั่นก็คือ ไลน์ ไอ ดี at two ears นั่นเองค่ะและทางทีมงานก็จะคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อรับมอบของที่ระลึกสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะมีทั้งของที่ระลึกจากขาวละออเภสัชแจกให้แล้วก็ยังมีหนังสือของอาจารย์วีระธีรพัฒน์แจกให้อีกด้วยค่ะอาจารย์พอพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันคืออย่างที่บอกไปว่าทางฝากฝั่งของรัฐบาลเนี่ยประเมินมากสุดนะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญแต่หลายคนหลายมุมเขาประเมินว่ามันน่าจะถึงสองร้อยเหรียญนะ
คือตอนนี้เรื่องการคาดหมายพยากรณ์เนี่ย ก็คาดกันไปนะ
ค่ะ
นะ เพียงแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะยึดโยงกับความเป็นไปของสถานการณ์ในยูเครน แล้วก็เรื่องมาตรการแซงชั่นของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปตะวันตก ที่กดดันรัสเซียในทุกปริมณฑลทั้งเรื่องตัดออกจากระบบการเงินในการชำระราคาและส่งมอบสินค้ากดดันในแง่ไม่ให้เอาทุนสำรองมาหนุนเงินรูเบิลอะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องอื่นๆที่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 เกี่ยวข้องด้วย
ที่เกี่ยวข้อง
คือมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ยูเครนซึ่งก็ผมคิดว่า ก็คาดเดากันได้หลายทางนะ
ค่ะ
ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อยาวนานไม่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ อันนี้มันโยงกันนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปคำนวณแบบว่าแม้แต่คนคิดเรื่องสงครามโลกครั้งที่สาม <laughs> คนคิดเรื่องสงครามนิวเคลียร์อะไรเนี่ยคือมันก็ใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นตัวดู
ค่ะ
แต่ว่าความเป็นไปได้มันจะมีมากน้อยแค่ไหนนี่ก็ต้องไปกรองดูอีกทีนึงคราวนี้ผมกลับมา
อืม ค่ะ
คือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำมันอย่างเดียว มันไปโยงกับเรื่องของก๊าซธรรมชาติ มันไปโยงกับเรื่องของปุ๋ย
ค่ะ
มันไปโยงกับเรื่องของการผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
นะตอนนี้ผมคิดว่าเวลามองผมคิดว่าคณะกรรมการนโยบายพลังแห่งพลังงานแห่งชาติเนี่ย ซึ่งก็มีกรรมการที่เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงต้องมองเป็นภาพใหญ่ นะ
อืม
ว่า ตรงนี้เอาเฉพาะเรื่องเป็นก็คงต้องแยกเป็นเรื่อง ที่ประชาชนสนใจที่สุดเนี่ย ก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน ที่มันสูงขึ้นเนี่ย รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรไหม
ค่ะ
นอกจากที่มีอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าบอกแล้วบอกอีกนะว่า มันมีข้อจำกัด นะ เอาง่ายๆภาษีสรรพสามิต โอเค น้ำมันเบนซินภาษีสรรพสามิตยังสูงอยู่หรือยังมีอยู่
ค่ะ
ถามว่ามีรูมจะลดได้ไหมคำตอบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะลดลง
ค่ะ
นะตอนนี้รู้สึกจะเก็บห้าบาทแปดสิบหรือห้าบาทหกสิบ บวกกับภาษีท้องถิ่นด้วยเนี่ยก็คงประมาณสักลิตรละหกบาท
ค่ะ
ดีเซลเนี่ยลดไปแล้วสามบาทตอนนี้เหลือประมาณสองบาทกว่าๆ
ค่ะ
สองบาทเก้าสิบอะไรประมาณนี้
อันนี้คือตัวภาษี
ตัวภาษีถามว่าถ้าจะลดภาษี ก็เป็นช้อยหนึ่ง นะมันก็เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งที่จะลดภาษีเพราะมันเคยลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลมาแล้วส่วนจะลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็น
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าลดแล้วมันก็ต้องไปดู ผลต่อเนื่อง คือกรรมวิธีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจะใช้เงินก้อนไหน
อืม
แล้วจะใช้วิธีการชดเชยหรือจะใช้วิธีการตรึงราคาที่ระดับไหน
ค่ะ
คราวนี้กลับมาดูตัวน้ำมันเบนซินไอ้น้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลในขณะนี้ที่รัฐบาลประกาศตรึงราคาไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ย เท่าที่ฟังดูในขณะนี้
ที่ประชุมวันนี้ด้วย
ที่ประชุมวันนี้ของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ย แนวโน้มของที่ประชุมเนี่ยมีความเห็นสอดคล้องกันว่า จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลจนถึงจุดที่ตรึงไม่ไหว
ค่ะ
คำถามก็คือว่าขณะนี้ด้วยโครงสร้างราคาน้ำมันดีเซลที่เป็นอยู่ที่เราไปเติมอยู่เนี่ยราคาลิตรละยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์หรือเก้าสิบเก้าสตางค์อะไรก็ตามทีเนี่ย ไส้ในมันน่ะ ขณะนี้รัฐบาลออกเงินให้ สำหรับคนที่เติมน้ำมันดีเซลผ่านการชดเชยจากกองทุนน้ำมันเนี่ย
ประมาณ
ประมาณลิตรละเก้าบาท
ค่ะ
เก้าบาทหกสิบตังค์อ่ะตอนนี้
ของดีเซลเหรอคะอาจารย์
ของดีเซลตอนนี้เก้าบาทหกสิบตังค์ถ้าคำนวณง่ายๆก็คือเราใช้ประมาณ
อืม
หกสิบห้าล้านลิตร
ค่ะ
ก็วันหนึ่งประมาณหกร้อยล้าน
อ๋อ เดี๋ยวก่อน อาจารย์ถ้าเป็นในส่วนของดีเซลเนี่ย กองทุนไม่ใช่พยุงอยู่ที่ประมาณ หก บาทกว่าๆ แล้วก็จ่าย
ไม่ตอนนี้เก้าบาทกว่าแล้วที่ขึ้นมาล่าสุดที่เก้าบาทกว่าแล้ว
โอ้
เมื่อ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 วันที่ราคาน้ำมันตลาดโลกขึ้นพรวดอ่ะ
ค่ะ
เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาชดเชยลิตรละสามบาทขึ้นมาเลยจากหก หกบาทกว่าเป็นเก้า
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราต้องดูไส้ในตรงนี้ด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
สำหรับน้ำมันดีเซลเนี่ยถ้าเกิดว่ายังขึ้นต่อไปอีกราคาในตลาดโลกที่เป็นราคาอ้างอิงหรือเป็นราคาที่เราต้องซื้อหามาใช้เนี่ย
ค่ะ
มันยังขึ้นต่อไปอีกซึ่งตอนนี้มันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าถ้าจะไม่ให้มันขึ้นราคาน้ำมันดีเซล รัฐบาลก็ต้องอุดหนุนผ่านกองทุนน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นอาจจะถึงลิตรละสิบสองบาทสิบบาทแล้วก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
มันใช้เงินเยอะมาก
เอานะแค่ปัจจุบัน
วันวันละหกร้อยล้านเดือนละเดือนละพันแปดเดือนละหมื่นแปดสามเดือนห้าหมื่นสี่พันล้านเนี่ย
หมื่นแปด ค่ะ ปีหนึ่งก็สองแสนกว่าล้านนะ
เออคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาจัดล่ะกองทุนน้ำมันเขามี
ค่ะ อืม
limit ว่าเขาจะไปกู้เงินจากข้างนอกเนี่ยขนาดแก้กฎหมายแล้ว สี่หมื่น ล้านบาทแต่ สี่หมื่น ล้านบาทเนี่ยตอนนี้คุณ คุณตูดขาดคุณติดลบอยู่แล้ว สองหมื่น
ค่ะ
เอามา สองหมื่น ก็ไม่เหลืออะไรแม้แต่บาทเดียวนะเออ
ค่ะ เพราะเท่าที่มีอยู่เนี่ย ไอ้ที่อาจารย์บอกเนี่ย หกร้อยล้านบาทต่อวัน ถ้าตกเป็นเดือน หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
หมื่นแปดพันล้านบาท
อ่าหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ย คือถ้าเป็นตัวเลขเนี้ยไม่เกิน สอง เดือนก็หมดแล้ว ถูกไหมอาจารย์คะ
ไม่ไอตอนนี้มันหมดอยู่แล้วกองทุนน้ำมันมันติดลบอยู่แล้ว
มันหมดแล้ว อืม
กู้มาก็เอามาใช้หนี้ที่ติดลบ
ค่ะ
เพราะว่ามันค้างเจ้าหนี้เขาอยู่เจรจากันยังไงก็ตามทีเนี่ย
ค่ะ
ให้กู้อีก สองหมื่น ล้านอีกก็ตามทีเนี่ยถ้าราคาน้ำมันขนาดนี้มันก็สู้ไม่ไหวหรอก
ถมไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ไม่แต่แต่แต่ว่ามันเป็นประเด็นอย่างนี้คือคือ คือถ้าเป็นของกองทุนน้ำมันเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับภาษี มันไม่ได้กระทบกับรายได้ แต่มันจะเป็นปัญหาของกองทุนน้ำมันที่เขามีภาระหนี้เพิ่มขึ้นแล้วเราต้องยอมรับนะว่าหนี้ของกองทุนน้ำมันที่จะไปกู้มาใหม่ สองหมื่น สามหมื่น ล้านเนี่ยอันนี้ต้องจัดเข้าเป็นหนี้สาธารณะนะ
ค่ะ
มันอยู่ในนิยามที่เป็นหนี้สาธารณะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า รัฐบาลไม่ได้เสียรายได้เพราะไม่ได้ลดภาษี กองทุนน้ำมันเนี่ยมีภาระจะต้องใช้คืนในอนาคตกับเจ้าหนี้ที่ไปกู้เข้ามาก็คือธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินอะไรธนาคารอื่นเขาไม่ให้กู้หรอกนะเขาก็
ค่ะ
จะเป็นของรัฐบาลอะไรก็ตามทีเขาไม่ค่อยอยากยุ่งเลยเอกชนเขาไปหาปล่อยกู้อย่างอื่นรัฐบาลมีแหล่งเงินที่จะให้กองทุนน้ำมันกู้ก็จริง
ค่ะ
คราวนี้มันจะเกิดผลว่าในอนาคต ไอ้กองทุนน้ำมันที่มันติดลบแล้วแล้วแล้วที่ไปกู้มาเนี่ยก็ต้องใช้คืนเขา
อืม
ใช้เร็วใช้ช้าใช้เร็วก็ดอกเยอะใช้ช้าไอ้โทษใช้ช้าก็ดอกเยอะใช้เร็วก็ดอกน้อยแต่ว่ามันจะต้องเป็นลักษณะที่เรียกว่ามันต้องม้วนกลับมาเป็นแบบไม่ติดลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าราคาน้ำมันลดลงกองทุนก็จะลดการชดเชยแต่ไม่ลดราคาหน้าสถานีบริการ
ไม่เป็นแบบนั้น
เออมันก็จะกลับกลับทางกันขาขึ้นคุณไม่ให้ขึ้นคุณอุด
อืม
ขาลงคุณก็ลงไม่ได้เพราะคุณต้องเอาไอ้ที่คุณอุดไว้เนี่ยไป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 ทำให้มันเรียบร้อยก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่กระทบกับรายได้รัฐบาลคราวนี้มันแล้วแต่จะมองเหลี่ยมไหนอะ
ค่ะ คือเหลี่ยมนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกไป
เหลี่ยมนี้มันก็มี limit ของมันเหลี่ยมนี้ถ้าตามกฎหมายเนี่ยมันเกินมันไม่ต้องไม่เกิน สี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
นะก็กู้ก็จะกู้ สองหมื่น หมื่นหนึ่งอะไรเนี่ยมันก็จะใช้ได้คือถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันยืดเยื้อเป็นสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
โอ้โฮ
จากขณะนี้คือขณะนี้เราแค่สามสองอาทิตย์นะ
ค่ะ
เออแล้วมันขึ้นมาตลอดไงถ้ามันยาวไปขนาดว่าจนถึงกลางปีนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้บาลัยไวจักอยู่แล้วคุณ
นั่นสิ และที่อาจารย์บอกว่าบรรลัยไวจักอย่างที่ว่านี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน รวมไปถึงที่ประชุมวันนี้บอกว่าจะตรึงดีเซลเนี่ยไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรตรึงให้ได้นานที่สุด แล้วกลุ่มเบนซินล่ะ จะดูแลกลุ่มนี้ยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณผู้ชมท่านใดเนี่ยมีคำถามหรือว่ามีสิ่งที่สงสัยอะไรก็สามารถส่งมาถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้นะคะ ช่องทางในการส่งคำถามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ ไลน์ ไอ ดี at two ears นั่นเอง และเดี๋ยวมาตอบให้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ในช่วงของถามมาตอบไปนะคะ อาจารย์หลายคนเนี่ยเขาบ่นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหาเงินหาทองมาเพื่อมาซื้อ เอ ที เค บ้างละ เอามาเติมน้ำมันบ้างละ แค่นี้ก็จะหมดกระเป๋าอยู่แล้ว ดูแลกลุ่มดีเซลแล้วแล้วกลุ่มเบนซินจะดูแลไหมอะคะ
คือก็ต้องไปดูในโครงสร้างราคาน้ำมันนะในโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยน้ำมันเบนซินเนี่ยภาษีสรรพสามิตถ้าผมจำไม่ผิดห้าบาทแปดสิบตังค์แล้วก็ภาษีท้องถิ่นอีกห้าสิบแปดสตางค์เอาว่าหกสิบตังค์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้ที่เป็นส่วนของภาษีเนี่ยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะประมาณหกบาทสี่สิบเอ่อถามว่าลดได้ไหมลดได้ในส่วนของกองทุนน้ำมันเนี่ยในขณะที่รัฐบาลชดเชยน้ำมันดีเซลลิตรละเก้าบาทหกสิบตังค์หรือหกสิบเอ็ดตังค์เนี่ยอันนั้นกองทุนออกให้
ค่ะ
เพื่อตรึงราคาไม่เกินสามสิบบาทแต่น้ำมันเบนซินเนี่ยเก็บเข้ากองทุนบาทยี่สิบ
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลคงเลือกอะรัฐบาลเลือกว่าจะตรึงราคาน้ำมันดีเซล
ค่ะ
แล้วปล่อยให้น้ำมันเบนซินลอยตัวตามโครงสร้างของการกำหนดราคาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้เนี่ย น่าจะยากแล้วล่ะ ผมคิดว่าเส้นแบ่งจริงๆรัฐอยู่ในใจรัฐบาลขณะนี้นะสำหรับน้ำมันเบนซินนะ ผมคิดว่าสี่สิบบาทต่อลิตร
ค่ะ
ในหัว
สี่สิบ บาท
สี่สิบบาทต่อลิตรในหัว
ค่ะ
นะเออไม่ให้เกินสี่สิบบาทต่อลิตรหรือจะอาจจะตรึงราคาไม่ให้เกินสี่สิบบาทต่อลิตร
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจนะมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาก็ใช้น้ำมันเบนซินนะ
<laughs> แต่เขา
เขาขึ้นเขาขึ้นราคาอะผมไม่รู้นะเออขึ้นราคาเวลาไปส่งไปเสริงอะไรยังไม่รู้คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลใช้วิธีสองใช้วิธีตรึงราคาน้ำมันดีเซลสามสิบ
ค่ะ
ตรึงราคาน้ำมันเบนซินสี่สิบ เราพอสไว้ตรงนี้ สักระยะหนึ่ง นะ แล้วก็ใช้กองทุนน้ำมันยอมให้มันโป่ง
ค่ะ
กองทุนน้ำมันตอนนี้ถ้ามันติดติดลบอยู่ สองหมื่น ล้านอ่ะโอเคนะให้มันติดลบได้แค่ไหนก็คิดไว้ในใจก็แล้วกัน
แต่ต้องยอม
คือถ้าไม่งั้นต้องไปแตะเรื่องภาษีอ่า
อืม
ถ้าแตะเรื่องภาษีมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แล้วบางทีเหมือนกับที่ผมบอกอะ ถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันขึ้นคุณไปลดภาษีมันไม่ได้ช่วยให้ราคาน้ำมันลดลง
ค่ะ
ถูกไหมมันลดลงให้เราเห็นวันเดียวน่ะบ่ายกว่าๆน่ะตอนนั้นจำได้ไหมฟึบเดียวอะตอนนี้หายไปหมดละ
ค่ะ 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 เออ
มันกลับมาเป็นราคาสามสิบบาทอย่างเดิมแล้วแป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นทำอย่างหนึ่งผลมันก็จะออกอีกแบบหนึ่งเสมอ
ถูกต้องถูกต้องถูกถูกต้องคราวนี้รัฐบาลเองก็เท่าที่ฟังนายกพูดนายกก็บอกว่าเรื่องน้ำมันเบนซินเนี่ยจะดูแลจะหามาตรการดูแลต่อไป
ค่ะ
นะคราวนี้ผมเขาคงมีอยู่ในหัวถ้าผมเดาก็เดาอย่างที่บอกอะว่าอาจจะตรึงราคาไว้ที่สี่สิบบาท
ค่ะ
นะแล้วไปดูซิว่าจะทำในกลไกไหนได้อันนี้มันมันมันคือ
อืม
พูดแบบ คนที่ติดตามเนี่ยนะ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเนี่ย ในแง่ของมาตรการในแง่ของนโยบายเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของนโยบายเนี่ย มันคงจะต้องถกเถียงกัน
ค่ะ
แต่ถ้านโยบายออกมาอย่างหนึ่งก็จะมีมาตรการออกมาอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่จะดูแลเรื่องราคาน้ำมัน
ค่ะ
ให้มันถูกหรือให้มันเหมาะสม กับคนใช้แล้วไม่บ่นในในสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้นแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมัน ที่เอามาใช้เนี่ยร้อยละเก้าสิบของทั้งหมดนี่ที่ที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะผลิตได้เนี่ย มันแทบไม่มีช่องทางอย่างอื่นเลย
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยาก
มันเป็นเรื่องยากคราวนี้ว่ารัฐบาลตอนนี้ผมก็เข้าใจนายกรัฐมนตรีท่านหงุดหงิดท่านบอกพูดอะไรไปก็จะมีคนไปบิดเบือนอะไรต่ออะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
คือคือคือนั่นอันถูกแล้วล่ะเพราะว่าคนเนี่ยมันก็หงุดหงิดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันจะไปพูดอะไรอย่างเช่นมะนาวแพง ให้ไปกินมะม่วงเงี้ยเออหรือว่าให้ไปใช้น้ำมะขามเปียกคือมันจริงแต่มันไม่ได้ทุกรายการ
เออ ใช้มะขามเปียก ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันเนี่ยนะคะ ว่าจะดูแลในทุกๆกลุ่มให้เกิดภาวะสมดุลอย่างไรค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ